สวัสดีครับวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาลองชิมชาบูนางในนะครับนะครับ จะบอกว่ายังไงดีล่ะ อันนี้เป็นลูกชิ้นของเขานะ ก็มีบุฟเฟ่หลายราคานะ อันนี้มากิน สองเก้าเก้า นะครับ เครื่องดื่มฟรีหมดนะครับ สองเก้าเก้า นี่คือรวมวัดแล้วนะ น้ำซุปเขาก็อร่อยนะ มีทั้งซุปใสซุปดำนะครับ อ่า นี่เป็นเนื้อ เนื้อ เนื้อ เนื้อน่องลาย เนื้อสามชั้นนะครับ เนื้อเกรดดีนะ เกรดดีพอสมควรเลยนะครับ เนื้อนุ่ม นุ่มมากนะครับ ข้าวหั่นบางแล้วก็เนื้อนุ่มนะครับ เนื้อก็หั่นบางแต่ว่าเนื้อนุ่มมากนะครับ เคี้ยว เคี้ยวแล้วแบบละลายอ่ะ เคี้ยวกึ๊บหลุดเลยอ่ะนะครับ เห็นไหมต้มอยู่ นี่ต้มซุปสองแบบนะครับ อันนี้เนื้อน่องลายเห็นไหม น่ากินเลยทีเดียวนะครับ นั่งน่ากินเลยทีเดียวนะ นะครับ อันนี้กินอยู่แถวกาญจนาภิเษกนะครับ เห็นไหม น่ากินเลยทีเดียวนะครับ นะครับ เป็นตอนพิเศษสำหรับชาบูนางในเลยนะ ตอนเดียวโดดๆ <laughs> นะ ร้านเดียวโดดๆเลยนะครับ หลังจากที่มีข่าวนะ ก็เลยมาชิมกันนิดนึงนะครับ แต่รสชาติโอเคนะ แล้วก็เอ้ยน้ำจิ้มอร่อย น้ำจิ้มอร่อยนะครับ เอ้ยอันนี้จะเป็น เอ่อ นี่ อันนี้สั่ง สั่งออเดอร์เป็น เป็นจานๆมานะ กุ้งเกิ้งเนี่ยน่ากินมากเลยนะครับ เนื้อ เนื้อเห็นไหม เนื้อ เนื้อ โอ้โห เนื้อน่ากินนะครับ ไม่มีเหนียวเลยครับ ไม่มีเหนียวเลย เนื้อสดมากนะ ไม่มีเหนียวเลย นิ่มทุกอย่างนะครับ กินสบาย อิ่มมากเลยนะครับ สองเก้าเก้า ไม่แพง สองเก้าเก้า รวมแล้วนะ รวมแวตแล้วด้วยนะครับ ไม่แพง ไม่แพงนะครับ เป็นตอนพิเศษเลย หนึ่งตอนนะครับ อร่อยทีเดียวนะครับ ก็ไปลองกิน กินกันได้นะจ๊ะ